ค่ะ กุ้งจากร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ วันนี้นะคะกุ้งก็มีสินค้าใหม่มาแนะนำลูกค้านะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหลังคารถไถไฟเบอร์นะคะ ซึ่งตอนนี้ของพูนเสมอนะคะ จะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันนะคะ จะเป็นหลังคาสำหรับรุ่น L ที่เป็นตัวใส่ได้กับทั้ง สามสี่ และรุ่น แอล สี่ห้า นะคะ ส่วนรุ่นนี้ที่กุ้งเอามาโชว์นะคะ จะเป็นรุ่น แอล สามศูนย์ สามสอง สามหก สี่ศูนย์ สี่เจ็ด ห้าศูนย์ ใส่ได้ ทุกรุ่นนะคะ ตรงรุ่นเลยไม่ต้องแปลงเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าเอ่อเราลองเข้ามาดูสินค้ากันใกล้ๆนะคะ ตัวนี้สีสวยเลยนะคะ เอ่อสำหรับหลังคาตัวนี้นะคะ จะเป็นหลังคาไฟเบอร์นะคะที่จะดีกว่าหลังคาพลาสติก เพราะว่าจะมีความเหนียว ทนนะคะ แล้วก็ทนแดดได้ดีมากเลยนะคะ ไม่กรอบง่ายนะคะสำหรับหลังคาไฟเบอร์จะดีกว่าหลังคาพลาสติกก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างด้านในกันนะคะ หลังคาตัวนี้นะคะ ผลิตจากโรงงานอุตสาหกรรมเลยนะคะ ได้มาตรฐานค่ะ สีสวยเลยนะคะ ได้มาตรฐานนะคะสำหรับหลังคารุ่นนี้นะคะ สำหรับหลังคารุ่นนี้นะคะ ราคาปกติของร้านพูนเสมอขายอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ตอนนี้นะคะ กุ้งอยากจะแนะนำลูกค้านะคะ เข้าไปซื้อได้ที่ช่องทางแอปพลิเคชัน ลาซาด้า นะคะ เพราะว่ามีจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ แล้วก็ค่าขนส่งไม่แพงนะคะ ส่งได้ถึงหน้าบ้านเลย คือรวมราคาค่าขนส่ง ตอนนี้กุ้งจัดโปรอยู่ในแอปพลิเคชัน ลาซาด้า ด้วยนะคะ ราคาสินค้ารวมค่าขนส่งแล้วเนี่ยไม่เกิน สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ลูกค้าจะได้หลังคาไฟเบอร์ที่ทนกว่าหลังคาพลาสติกนะคะ แล้วไม่ต้องไปซื้อที่ไหนไกลเลยค่ะ สั่งซื้อแค่แอป ลาซาด้า นะคะ สินค้าจะส่งถึงหน้าบ้านคุณเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดยังไม่มีแอป ลาซาด้า อยู่ในโทรศัพท์อยู่ในมือถือนะคะ ก็ ให้ลูกให้หลานนะคะ ช่วยทำให้เดี๋ยวกุ้งนะคะ จะฝากลิงก์ของหลังคาตัวนี้ไว้นะคะ แล้วก็หลังคารุ่น แอล สามสี่ นะคะ ไว้ในใต้ในใต้คลิปนี้นะคะ กุ้งจะทำลิงก์ไว้ให้นะคะ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าสั่งซื้อผ่านแอป ลาซาด้า นะคะสำหรับหลังคารถไถไฟเบอร์ เป็นหลังคาที่ทนแดดทนร้อน แล้วก็เป็นหลังคาที่มี คุณสมบัติที่เหนียวไม่เหมือนพลาสติก โดนแดดแล้วไม่กรอบง่ายนะคะ ก็คุณเสมอก็ฝากไว้อีกสินค้าหนึ่งนะคะ เป็นสินค้าที่ดีได้มาตรฐานผลิตจากโรงงานเลยนะคะสำหรับวันนี้กุ้งขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ